มันหนามันตื่นแฮง มันก็เลยตกได้งานยังบานอยู่ดู อุ้ยปลา โอ้โอ้ ไปกินข้าวกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวเจวสิลงน้องมาหาปลาปิ่งเนาะพี่น้องเมื่อนี้สิตำหมากหุ่งพร้อมเนาะก็เลยอยากได้ปลาขึ้นไปปิ่งกินกับตำหมากหุ่งพี่น้องไปเลยว่าเฮาสิได้บ่เฮาถือมองแล้วก็แหอยู่ผู้ก็ขยูผู้อยู่ลุมพี่น้องเฮาสิตึกอันนั้นแหแล้วก็ว่านแหกับกลางมองไปพร้อมว่าสิได้ปลาพอกินอยู่บ่พี่น้องไป น้องเฮาก็บกลงแล้วด้วยความที่ว่าน้องเฮามันลุนะพี่น้องสม อัดหูจังไดก็บ่ได้มันก็ลุลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเคยมีหูมันเป็นมันรู้ไปอย่างว่าหูกับปูยามแดงคนมาหาขุด ก็เลยรู้นี่วันนี้เลย น้ำมันก็เลยว่าอยู่ตอนนี้บกลงหลายเลย เฮาก็สิไล่มองไปก่อนตอนนี้มันน้ำมันตื้นแห้งๆอะไร เฮากางมองแล้วเฮาก็สิ กางมองหลัดกันเนาะเฮาก็สิตึกเอา เกือบฮอดน้องเลย นี่แล้วปลาไง เดี๋ยวเขาไปเอานะก่อน กางไว้นี่แหละเดี๋ยวเขาไปเอาอันนั้น แห่แล้วมาหว่านเอา ก็จะ ก็ใส่เกือบเลยนะปักตีนเขา มาสิหวานแหว ยังดิ้นเมื่อกี้ปลาถึกมอง มันไปแล้วบอก โอ้ไปแล้วมันตำมองเมื่อกี้นี่ มองมันอ่อนตาหน่อยโพด โอ้โอ้ ได้ได้ค่ะ ลองวานเมื่อกี้นี่ พี่น้อง อ๋อได้ปลาเซ้ยนี่ นี่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่บันไดเนาะ น้ำมันบกมันก็เลยตกได้ง่ายเด้นี่ น้ำมันเนาะ ปล่อยสาไปเลยได้ตัวหน่อยเนาะมันเลยใหญ่บ่ทัน เดี๋ยวเฮาสิมา หว่านแหเบิ่งพี่น้อง <laughs> ว่าสิได้มาได้แล้วกันหว่านแหเนาะ ปลามันบวนเท่านี้ แล้วก็ถือมันก็สิแบบอันนี้ละว่า พี่น้องคิดว่าเฮาสิได้บ่ โอ้โห โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว ได้อยู่หมานอยู่ดู อุ้ยปลา ปลานิลพี่น้อง ปลานิล ได้ปลานิล การหว่านสิบ่ อาจสิบ่เป็นตา แต่ว่าได้พี่น้องเอ้ย ถืกอย่างดีเลย ว้า ปิ้งปลานิลนะแซ่บคักถึงหยังเลยพี่น้องเอ้ย ปลาขี้ตมกระเด็นถึงหน้าเฮา <laughs> อ้าย อุ้ย อุ้ย ว้าว อุ้ย โอ้ย <laughs> เออ สิได้อีกวะนะ โอ้ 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 ทึก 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 โอ้ แน่ โอ้ ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง หมาน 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 ว้าว ผู้สาวหากินก็หมานคือกันเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ว่าเฮาว่าบ่หมานได้ โอ้ ปลามันแล่นถึกมอง ปลามันดิ้นแถวนี้เลยพี่น้อง ตอนสาวเจ้วหว่านลง โอ้ ปลาใน โต นี่ หว่านอีกสักรอบสาวเจ้วก็สิพอแล้วเนาะ บ่ได้อีกแม่บ่เนาะ หว่านนี่ทีละสองสามโต เบิดซ้ำ เดี๋ยวหว่านอีกรอบสาวเจ้วก็สิเมือแล้วพี่น้อง ปลาเฮาก็พอกินเท่านั้น พอปิ้งแล้ว ลูกแม่ปลาค่อ พอเฮาลายตึกมันหนีเลย หว่านแหก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย เอ้า หว่านนี้ซ้ำ ปะ ขึ้น โอ้ มองมันตาน้อยหน่อยพี่น้อง ปลาแล่นตามแต่ว่าหลายรอบแล้ว ถ้ามองมันใหญ่ เฮาเอาจากมองก็พอกินแล้วล่ะ แต่ประมาณนี้พี่น้อง จากการมาตึก มีแต่ได้จากตึกเด้อ เพราะว่าใส่มองมันบ่ติดจ้ะ เมือกันบัดนี้พี่น้อง มาเก็บมะเขือโคนใส่ส้มเนาะ ตำหมากหุ่งนี่ใส่มะเขือโคนน่ะแซ่บเด้พี่น้อง โอ้ มะเขือโคนนี่มีหนามเด้ หนามปักเฮา ต้องหามีดบ่ได้มาใส่นี่ มา <laughs> คือสิหลายแท้เนาะ มันสิส้มแหละ เนี่ยเป็นโคนคักแท้ได้นี่ เออ โคนบัดหนามบัดหลายหลาย สิมาตำหมากหุ่ง ก่อนอื่นเฮาสิมาหานก่อนเนาะ หมากหุ่งมาจากเฮือนแล้วว่าสิหาหมากเขิม แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมี เพราะว่าหมากเขิมเฮาอะเอาปิดบ่มกินสุกเบิดละ เฮ้ย เริ่มแล้ว นี่แหละ แม่ให้อยากกินเพิ่นเลยนะ ติดมาจากเฮือนเลยซะ หน้าเฮามันบ่มีหมากเหิมเนาะ กินได้หลายหมากเลยได้พี่น้อง หมากหุ่งมันอยู่เฮือนสาวเจ้ว ไปเลี้ยงงัวกับแม่สาวเจ้ว เพิ่นก็ลงมาก่อนนะพี่น้อง ลงมาก็เซาโฟโฟอยู่ ประมาณเนี้ยจ้ะ ทำเนี่ยพอดีตำเหิม พอดีแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิมนี่แซ่บคือหยังนี่ ปลาดุกปลาค่อนำเนาะ ปลาค่อหรือปลาดุกเนี่ย ขนาดตาย อุ้ย ปลาดุกเลยนี่ ปิ้งปลากันบ่ ได้อยู่ประมาณสองหีบนะ ปลานิลกับปลาใน ฝนหีบลงมา ส่งฝนสิตกเถอะเนาะพี่น้อง โอ้ เหิมเนาะ ตำหมากพริกกันบัดนี้ ที่ตำหมากหุ่งแล้วเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาไว้ ใส่น้ำ ใส่แป้งนัวลงไปเพื่อ เวลาตำหมากพริกมันจะได้บ่ผงถืกท้อง มาเด้อนี่ เพื่อคนหน่อยเนาะ คือหยาบเลยนะ มะเขือคนก็ได้ เออ ว้าว มะนาว มะนาวยักษ์ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บด้วย มันละลายแล้วเหลือแต่น้ำมัน <laughs> ถ้าใช้ยายพีชกำลังเทดีนะ เบิ่งก่อน ป้า แต่ก็มันเคลือบทั้งปากเนี่ยพี่น้อง คลุกให้เข้ากันก่อนเนาะ น้ำก่อน ชิมน้ำก่อน ใส่มะฮุ่งลงไปพี่น้อง ก่อนเข้ากัน เรียบร้อยจ้า เทลงครกเลยเนาะ เวทพี่น้อง เทลงกระโตกเลย นี่ มันคือ แคบหมูค่ะ เทลงไปข้างๆเลย มาค่ะ ดิบ <laughs> ปิ้งเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว โอ้ ร้อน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  นี่ อ้าว หอมเลยพี่น้อง ไปกินข้าวกันจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องกินข้าวนำสาวเจวด้วยจ้า เดี๋ยว อยู่มะเขือนี่ก่อนใส่ละ มะเขือนี่ มะเขือนี่แซ่บแซ่บแท้ได้พี่น้องเอ้ย มะเขือคนนี่ เดี๋ยวค่ะ หิวข้าว เดี๋ยวปั้นดินก่อน เจ้าพวกกระเทือกเหี่ยวทำได้นี่ โอ้ ฮ้อน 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 ค่ะพี่น้องอ่ะ ปิ้งปลาตำบักหุ่ง ไปหยอดหาแถมค่ะ